วัคซีน เข้าสู่เดือนที่ 5 วันนี้ปริศนาชมพู่ยิ่งดูยิ่งมั่ว และไม่ใช่มั่วธรรมดา ถือว่ามั่วแบบพิลึกกึกกือเลยทีเดียว และในทางสังคม ผมว่าคดีนี้มีความหมายที่ควรใส่ใจอย่างมาก ตัวผมเองก่อนหน้านี้ที่จะเกิดมีละครกกอก เด็กหญิงบนภูเหล็กไฟ ในตอนนั้นผมมีเพื่อนอยู่ในเฟซนี้ 400 กว่าคนนิดๆ จนมาวันหนึ่งที่ผมเริ่มรู้สึกอึดอัดกับการอ่านและตามข่าวคดีชมพู่ ผมเลยตัดสินใจเขียนระบายความรู้สึกในใจของตัวเองออกไป ปรากฏว่าได้เพื่อนใหม่มา 1,300 รวมกับเพื่อนที่มีอยู่แล้วก็ 1,700 ถือเป็นเรื่องแปลก เล่นเอาวางตัวลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะจริงๆ ผมก็เหมือนแค่เด็กนักเรียนที่เขียนรายงานส่งให้อาจารย์ตรวจ แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกดีที่มีคนสนใจและเปิดใจรับฟังมุมมองของเรา ร่วมเซ็ง เศร้า เดินจับมือไปด้วยกัน คดีชมพู่มีคุณูปการกับสังคมไทยอย่างมาก เพียงแค่เราต้องมองให้เห็น ตีโจทย์ให้แตก และเข้าใจให้ถึงที่สุด คดีชมพู่ น้องชมพู่ได้บอกกับเราทุกคนว่า ให้รู้จักไตร่ตรองชีวิต รู้จักตรวจสอบสิ่งรอบตัว คิดและพิจารณาให้มาก อย่าเชื่อ อย่าใช้ชีวิตด้วยความมักง่าย เพราะสังคมวันนี้มันเจ็บป่วย และเลวร้ายกว่าที่เราคิด อย่างเช่นคนพันกว่าคน ถามว่าทำไมต้องมาเสียเวลานั่งอ่านสิ่งที่ผมเขียน ทำไมเราถึงกลายมาเป็นเพื่อนกัน ตรงนี้พูดถึงคดีชมพู่แลกเปลี่ยนกัน คำตอบก็คือ เพราะเราไม่พอใจกับสิ่งที่สื่อหรือเจ้าหน้าที่ เหล่ากูรู นักกฎหมาย ทนายความ ที่หยิบยื่นให้กับเรา เพราะเรารู้ว่ามันปลอม มันบิดเบือน มันดูถูกสติปัญญาขัดแย้งกับสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ตรงหน้า ว่าจริงๆคืออะไร เรารู้ว่ามันยังไม่ถูก ยังไม่ใช่ แต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ยังไง หรือทำไมพวกเขาต้องทำแบบนี้ ยกตัวอย่างคนที่เกลียดลุงพล เขาเกลียดทำไม หรืออย่างกลุ่ม FC แม่ อะไรที่ทำให้พวกเขายังไม่รู้ตัวว่าควรต้องถูกบำบัด ควรต้องหัดใช้ตรรกะ ฝึกฝนการมีทัศนคติในการมองโลกที่ถูกต้อง ด้วยเหตุ ด้วยผล เพราะหลายอย่างมันคือการพายเรือให้โจรนั่ง เหมือนคนกำลังชิงชังสังคม กำลังร่วมส่งเสริมอยุติธรรมให้เฟื่องฟู เพราะแทนที่คนผิดควรจะรู้สึกสลด รู้สึกละอายในการพูดโป้ปด ทำร้ายใส่ความคนอื่น โดยไร้หลักมนุษยธรรม กลับเห็นเป็นไอดอล มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว ใครจะรู้ว่าในวันหน้าแนวความคิดเนื้อร้ายแบบนี้จะไม่เป็นอันตรายในทางสังคม ถ้าจะพากันยังผยองได้อย่างน่าชื่นตาบานขนาดนี้ อย่างเรื่องชัยพลที่หลายคนบอกว่าเขาออกมาดิ้นเกินไป จนทำให้ยิ่งดูน่าสงสัยไปใหญ่ เข้าลักษณะคนร้าย ยิ่งดิ้นก็เหมือนยิ่งกำลังกับเผยพิรุธ พิรุธบ้านเตี่ยมึงดิ หนังสือเล่มหนึ่งมี300หน้า คุณไปเปิดอ่านหน้าไหนมา ใช้ตีความลงความเห็น มาทำเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เข้าใจในสากลโลกกว้าง การสื่อสารหรือชี้นำสังคมแบบกระท่อนกระแท่น ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ครึ่งบกครึ่งน้ำ สองแง่สองง่าม ผมว่าอย่าเอามาพูดเลย น่ามีประโยชน์กว่า โอเคว่าคนพูดอาจดูเหมือนว่าตัวเองฉลาด อาจไม่ถือว่าผิด เพราะมีข้ออ้างนานา แต่ไม่คิดหน่อยหรือว่ามันดูถูกสติปัญญาไม่ให้เกียรติคนฟัง เด็กหญิงชมพู่อายุ3ขวบ ตายปริศนา ศพถูกอำพราง มีคนอุ้มไปวางบนเขา เสียชีวิตจากการอดอาหาร ผ้าผ่อนปกปิดพันกายก็ไม่มี เมื่อใครได้ดูข่าวเห็นสภาพ ทุกคนก็ต้องต่างหดหู่เวทนา ทุกคนต่างก็อยากรู้ว่าเด็กไร้เดียงสาตัวแค่นี้ จิตใจมนุษย์ผู้ใดกันหนอ จึงกล้าสามารถลงมือทำสิ่งนี้ลงไปได้ คนอยากรู้ว่ามันผู้ใดคือผู้ก่อเหตุลงมือครั้งนี้ และขณะที่สายตาคนทั้งประเทศถูกดึงให้มามองและตั้งคำถามเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่าแม่และพ่อของเด็กหญิงชมพู่อายุ3ขวบ ก็ได้ไปพูดให้สัมภาษณ์ออกสื่อต่อหน้าคนทั้งประเทศว่า ทั้งแม่และพ่อสงสัยในตัวลุงเขย ชิบหายครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ชิบหายตกตายเลยสิครับ ใครที่เป็นลุงเขย เอาตรงๆ เรื่องนี้อย่ามาทำแกล้งโง่ อย่ามาทำใส่ซื่อว่าสิ่งที่คุณพูดไปนั้นก็แค่การตั้งข้อสงสัย เพราะมันไม่ใช่แค่นั้น เพราะนี่มันคือการยิงเป้าประหารต่อหน้าสาธารณชนดีๆนี่เอง เพราะสำหรับใครที่เป็นลุงเขยแล้ว นี่คือการฆ่าให้ตกตายทางสังคม ให้กลายเป็นจำเลยสังคมอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในโลก หยุดเถอะครับ หยุดทุกความมารยาสาไถ ทั้งคนฟัง คนพูด คนสนับสนุน คนเห็นด้วย ช่วยเหลือ เพราะพวกคุณกำลังหนีห่างความเป็นมนุษย์ และเพราะคนฟังอย่างเราไม่ได้กินหญ้า เพราะมันไม่ต่างกันเลย กับถ้าพ่อแม่ของใครถูกฆ่า สิ่งแรกที่ตำรวจจะถามก็คือ คนเป็นลูกเต้าสงสัยใคร ภรรยาถูกฆ่า ตำรวจถามสามีว่าเคยมีเรื่องกับใคร สามีถูกฆ่า คนเป็นภรรยาสงสัยใครมั่ง นี่คือหลักการ นี่คือความหมาย นี่คือความตายในทางสังคม จากน้ำหนักของคำพูดผู้สูญเสียใกล้ชิด ชีวิตหนึ่งของคุณได้ตายแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณไม่บริสุทธิ์แล้ว ทุกนาทีชีวิตนับจากนี้ที่เหลืออยู่ คุณมีป้ายแขวนคอในฐานะผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง ของคนในครอบครัวผู้ตาย ถามว่าใครจะช่วยปลดป้ายห้อยคอ ตราประทับบนหน้าผากให้กับคุณได้ ถ้าคนร้ายตัวจริงไม่ถูกจับ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องดิ้น ต้องโวยวาย ต้องสู้ ต้องเรียกร้อง ต้องอย่าหยุด อย่าแขวนคดี อย่าพัก อย่างเงียบ เพราะความเงียบมันคือความตายของตัวกู เพราะกูคือลุงเขยที่ถูกพูดถึง เราเป็นคน เรามีชีวิตจิตใจและคิดเป็น เราไม่ใช่หมูหมา เรารู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง นี่คือเหตุผลที่ต้องดิ้น เพราะถ้าไม่ดิ้น ยอมจำนน นั่นคือคุณยอมรับคำสาป ยอมถูกสนตะพาย และมึงคือควายแล้ว ถ้าผมเป็นชัยพล ผมจะทำมากกว่านี้ จะแหกปากเช้าเย็น จะพูดทุกเรื่อง จะตีแผ่ฉีกแม่งให้กระจุย ผมจะไม่อ้ำอึ้ง ช่างหัวภาพลักษณ์พระเอกคนดี ผมจะเป็นปีศาจ เอาคืนทุกตัวตน และใครมาบอกว่าผมดิ้นเกินไป น่าสงสัย เผยพิรุธ ผมจะตอบว่า พิรุธพ่อมึงสิ หุบปาก เลิกฉลาดอยู่แต่หน้าจอ แล้วมาหาคนร้ายช่วยกู ถ้าเก่งจริง สังคมวันนี้ป่วยครับ มันเข้าใจยากตรงไหนถามจริงๆ วิจารณ์น่ะมันง่าย พายเรือให้โจรนั่ง มันท้าทายดูเก่ง เป็นทนายรู้กฎหมาย สุดท้ายต้องยกมือไหว้ขอโทษ เป็นสื่อกระบอกเสียงก็คิดเอง เออเอง เป็นตำรวจไม่ต้องตอบว่าอะไร เดี๋ยวเสียรูปคดี ใครจะยกตำแหน่งอะไรให้ใคร ก็ให้ไปว่ากันเอาเอง พอเขาใช้วิธีทางสังคม ก็หาว่าทำงานยาก หาว่าดิ้นเกินไป หาว่าไม่เห็นใจผู้สูญเสีย ไปเชียร์ผู้ต้องสงสัย สังคมหลงทาง อยากสวนว่า พวกคุณนั่นแหละ วิกลจริต ยิ่งเด่นดังใหญ่โต แม่งยิ่งไร้หัวใจ ห่างไกลความเป็นคน ฉลาดตำราแต่ปัญญาอ่อนทางจิตสำนึก สำหรับเพื่อนใหม่ ผมอยากบอกว่า อย่าไปเชื่อ ไปฟังให้มากครับ ความจริงมันย่อมจริงด้วยตัวของมันเอง ความจริงย่อมจริงและสามารถเข้าใจได้ร่วมกัน ไม่ใช่ต้องจริง เพราะคนนี้เรียนเยอะ เป็นศาสตราจารย์ เป็นอดีตผู้เชี่ยวชาญ ผ่านผลงานมีชื่อ มันไม่เกี่ยวกันเลยครับ กับข้าวจานนั้นมันคืออดีตที่คุณเคยกิน แต่จานนี้ถูกปรุงใหม่ คุณรู้ได้ไงว่ารสชาติมันต้องเหมือนกัน อาศัยแค่จากประสบการณ์เคยกิน แต่เราเป็นคนชิม จำเป็นด้วยหรอที่ต้องเชื่อทุกคำ คดีชมพู่มีคุณูปการต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก เพราะมันทำให้เราตาสว่าง มันอยู่นอกกรอบทฤษฎี ไม่มีในแบบฝึกหัด มันทำให้เสือสิ้นลาย หน้าหงาย อัปลักษณ์ พยัคฆ์ร้ายกลายเป็นโง่ คนชอบห้อย ชอบโชว์ หรือคนดังพังลงไม่เป็นท่า เราเห็นกันทุกวัน ทุกปัญหาคือสิ่งใหม่ ชื่อเสียงเรียงนามคืออดีต มีเกิดขึ้น มีตั้งอยู่ มีดักดาน เชื่อสามัญสำนึกและพฤติกรรมพื้นฐานธรรมดาของเราดีกว่าครับ สัญชาตญาณความรู้สึก อันธรรมชาติให้เรามานี่แหละครับ อัศจรรย์ที่สุด ยินดีที่ได้รู้จักครับ ก็คนมันถูกใส่ความ เขาก็ต้องออกมาเดินหน้า ตามติดคดี เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับตนเอง ดันไปว่าเขาออกมาดิ้นเกินไป แม่งเป็นตรรกะที่สิ้นคิดมาก ขอขอบคุณบทความดีๆ จากคุณบรรจง อินชมชื่น มาณที่นี้อีกครั้งนะคะ